ต่อไปค่ะขั้นตอนต่อไปก็คือการใช้เซรั่มค่ะ เรามาดูกันเลยค่ะ สามารถทาได้ขณะที่หน้าเปียกๆได้ หรือว่าจะซับหน้าแห้งก็ได้นะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวปุ้มชินนะปุ้มจะสาธิตหน้าแห้งดีกว่าจะได้เห็นชัดๆ ซับหน้าก่อนเนาะ เนี่ยค่ะทำความสะอาดได้ได้ สะอาดจริงอะค่ะ เกลี้ยงเลย เนี่ยค่ะ จะเห็นได้ เนี่ยค่ะ ใช้วิธีการซับเนาะ โอเค แล้วก็ เซรั่ม นี่นะคะ ก็เปิดฝามา แล้วเราก็ใช้แค่หนึ่งปั๊มนะคะ ทั่วใบหน้าและลำคอได้เลยค่ะ กดไปเต็มๆเลยนะคะ ใช้แค่นี้เองนะ นี่ค่ะ วิธีการใช้นะคะ เราก็เริ่มใช้นิ้วนางนะคะ แตะนะคะ ตัวนี้เนาะ แล้วก็ทาใต้ตาค่ะ ทาบริเวณแค่โหนกแก้มก่อนนะคะ ปึ๊บ แล้วก็ แล้วเดี๋ยวมันจะซึมเข้าไปเองนะคะ ตัวนี้ เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ ย้อนเข้ามา แล้วจะช่วยพวกถุงใต้ตาแล้วก็ริ้วรอยก่อนวัยด้วย นี่นะ ขอมองกระจกนิดนึงเนาะ ไม่ถนัด นะคะ เดี๋ยวเราก็ทาแบบนี้ โอเค ส่วนคางนะ ให้หน้ายกกระชับก็ทาเนี่ยค่ะ วนขึ้นไปค่ะ วนขึ้นไปนะคะ ส่วนจมูกก็เหมือนกัน ทาลงนี้เนาะ เนี่ยค่ะ นี่ก็วนขึ้นไป ค่อยๆแตะไปทีละนิดทีละนิดนะคะ เนี่ยค่ะ แล้วก็หน้าผากเหมือนกัน ก็วนขึ้นไป นี่ เนี่ยค่ะ ทั่วหน้าแล้ว แล้วก็เห็นไหมว่ายังเหลือเซรั่ม เราก็สามารถ เอามาทาคอแล้วก็ทาหลังมือได้ด้วย อันนี้จะพอดีไม่ได้ล้างคอขออนุญาตทาบนหน้านะ เนี่ยค่ะ แล้วก็ ขัดเท้านะคะ แล้วก็เวลาคนต้องการต้องการยกกระชับนะคะ แล้วก็ขึ้นไปอย่างนี้นะคะ เบาๆได้เลยเนาะ จะสังเกตได้ว่าทำเบามาก นะคะ จะช่วยยกกระชับด้วย เรียบร้อยแล้ว เห็นไหมคะ ปั๊มเดียวใช้ได้ทั้งหน้าและคอเลย